ครับสวัสดีครับผมพ้อกันได้แล้วครับก้อนคำวันนี้ครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับวันนี้วันที่29วันอังคารครับ เช้านี้ผมสิมาลาบหมูครับวันนี้ครับ ไปครับไปเบิ่งเลยครับมีอย่างเนี้ยครับ ไอ้นี่เนื้อสับครับ อันนี้ก็มีไส้ มีหนังหมูมีกระเพาะหมูครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ตับครับตับ อันนี้ก็น้ำเครื่องปรุงครับเวลาค้นครับ ต่อไปก็มีเครื่องปรุงครับข้าวคั่ว พริก ผงชูรสครับแล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็ มีมะนาว หรือมะกรูดก็ได้ครับแล้วแต่ไผสิใส่ครับแล้วก็หอมซอยครับ แล้วก็ผักชีครับ เดี๋ยวไปลงมือเห็นเลยครับผมไปเลยครับ ครับมาเลยครับมาเริ่มการ ทำลาบหมูเลยครับ ผงชูรสครับ ประมาณนิดหน่อยครับ ข้าวคั่ว ประมาณ2 ช้อน ครับประมาณครับ แล้วก็พริกประมาณ ช้อนครึ่งครับ ผู้ได้เผ็ดก็ใส่เอาหลายครับ เดี๋ยวขอคนจังหน่อยกันครับ แล้วก็ใส่ เครื่องในครับ ตับ ใส่น้ำปรุงแป๊บหนึ่งครับ ประมาณ2 ช้อนสับพี่ครับ ลาบหมูสุดอร่อยครับ ขอซิมแป๊บหนึ่งครับ ใส่น้ำปลาก่อนครับ พอประมาณครับกาเอา โอเคครับ บ่เผ็ดปานไหนครับ ขอเผ็ดๆจักหน่อย ข้าวคั่วน้อยนึงครับ ผงรสอีกน้อยนึง สำเร็จครับต่อไปบักนาวครับเครื่องปรุงครับ ผู้ใดสิใส่บักหูดก็ได้ แล้วแต่ครับ บักนาวแพงก็ใส่บักหูด ตามด้วยหอมซอยครับ คนจักน้อยครับ รู้สึกว่าเนื้อสิหลายครับกับเครื่องในครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับลาบหมูสุดอร่อยครับ เดี๋ยวไปกินกันเลยครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยครับอาหารเช้ามื้อนี้ครับ ครับมากินข้าวนำกันเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามอะไรกดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับ ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ